ดวลเดือดลีกเอิง ลีลล์ปะทะมาร์กเซย์ใครจะคว้า สาม คะแนนสำคัญค่ำคืนนี้ การแข่งขันลีกเอิงฝรั่งเศสคืนนี้ครับ ลีลล์จะเปิดบ้านต้อนรับมาร์กเซย์เกมนี้ถือเป็นแมตช์สำคัญเพราะทั้งสองทีมต่างต้องการแต้มเพื่อยกระดับอันดับในตารางคะแนนลีลล์หวัง ฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งครับของตัวเองครับส่วนมาร์กเซย์ครับไม่ยอมง่ายๆครับพร้อมบุกมาลุ้นชัยชนะ ทีมไหนจะเหนือกว่ากันต้องติดตามชมครับในค่ำคืนนี้ของลีกเอิงครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ยังมีฟุตบอลสนุกๆให้ทุกคนได้รับชมรับดูกันครับ ได้ลุ้นกันครับบอกเลยครับ ไม่เหงาเลยครับช่วงนี้ครับมีแต่บอลให้ได้ลุ้นกันตลอดครับ แต่วันนี้ครับอาจจะออกไปในทางลีก ที่ไม่ใช่เป็นลีกใหญ่อะไรมากครับ แต่ก็ต้องบอกว่า แต่ละคู่มันก็น่าดูน่ารักน่าลุ้นเหมือนกันครับก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปลุยคู่แรกของในคู่แรกของวันนี้เราไปที่ลีกของ ตุรกีครับ กาลาตาซารายครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Samsunspor ครับ กาลาตาซารายครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปเสมอกับเฟเนบาเช่ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งในส่วนของทีมเยือนอย่าง Samsunspor ครับนัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับอารัญญาสปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับเสมอด้วยสกอร์เดียวกันมาด้วยกันทั้งคู่ครับ หนึ่งหนึ่ง ครับกาลาตาซารายตอนนี้จ่าฝูงครับสิบสี่นัดที่ผ่านมาสามสิบสามคะแนนครับส่วน Samsunspor อันดับห้าครับสิบสี่นัดที่ผ่านมาของพวกเขาครับยี่สิบห้าคะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นกาลาตาซารายครับที่บุกไปชนะ Samsunspor ได้สองประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นกาลาตาซารายเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครับ กาลาตาซารายเจ้าบ้านครับจ่าฝูงตอนนี้ต้องบอกว่านัดที่ผ่านมาของพวกเขาโคตรเสียดายเลยครับนำครับจนจะหมดเวลาอยู่แล้วครับโอ้โหแล้วมาโดนนาทีที่เก้าสิบบวกห้าของเฟเนบาเช่ครับนาทีบาปจริงๆครับทำให้พวกเขาครับโอ้โหจากจะได้สามแต้มในมือครับเหลือแค่หนึ่งคะแนนครับทำให้อันดับในตารางคะแนนตอนนี้มันพวกเขาครับมันไม่หนีอันดับสองอันดับสามไปไกลกว่านี้จนได้ครับก็ก็ดีครับก็ถือว่าจะได้ดูบอลสนุกครับจะได้ลุ้นกันสนุกถึงช่วงท้ายๆของฤดูกาลครับก็ทำให้มันดูมีสีสันขึ้นครับก็วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Samsunspor ที่ก็ต้องบอกว่านัดที่ผ่านมาก็ควรจะมี สามคะแนนเหมือนกันครับก็มาโดนนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับมาโดนในช่วงท้ายเกมด้วยกันทั้งคู่ครับจากจะเก็บสามคะแนนก็เหลือหนึ่งคะแนนด้วยกันทั้งคู่ครับกาลาตาซารายพวกเขาครับก็ตามมาตรฐานครับลุ้นแชมป์ทุกปีอยู่แล้วครับและตอนนี้ก็ทำได้ดีเป็นจ่าฝูงครับส่วน Samsunspor เนี่ยต้องบอกว่าดีเกินคาดครับอยู่ๆก็โผล่มาอยู่อันดับห้าครับตอนนี้ก็มีลุ้นครับในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับถ้าได้อันดับสี่ก็จะผ่านเข้าไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับก็พวกเขาก็ตอนนี้ตามหลังอันดับสี่อยู่แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองครับก็ทำไปทำมาได้ลุ้นบอลยุโรปเฉยเลยครับแต่คู่นี้บอกเลยครับเล่นในบ้านของกาลาตาซารายกาลาตาซารายครับรู้รู้อยู่แล้วครับสนามแห่งนี้มันคือนรกของทีมเยือนครับทั้งเสียงเชียร์ทั้งเสียงผู้โอ้โห สุดๆครับบอลตุรกีเรารู้ดีอยู่แล้วครับความป่าเถื่อนของมันเป็นยังไงครับ แน่นอนกาลาตาซารายครับวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านครับจากที่ผิดหวังครับจากสามคะแนนนัดที่ผ่านมาวันนี้พวกเขาก็อยากจะแก้ตัวอยากจะเอาสามคะแนนแน่นอนครับคงไม่ต้องคิดอะไรมากยังไงก็ต้องสามคะแนนอยู่แล้วครับแต่ด้วยราคาวันนี้เปิดมาต้องบอกว่าลูกควบลูกครึ่งของพวกเขาต้องยิงสองเมตรมันเหนื่อยจริงๆครับเจอกับ Samsunspor ที่ช่วงหลังก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรครับพวกเขาครับมีลูกตื้อลูกยื้อนะครับลูกเกมรับที่เหนียวเหนียวแน่นๆเนี่ยทำให้พวกเขาครับมีผลงานที่ดีครับในฤดูกาลนี้ผมมองว่าไอ้สามคะแนนเนี่ยมันจะเป็นของฝั่งไหนผมมองว่าก็ยังเป็นของฝั่งกาลาตาซารายเจ้าบ้านครับแต่ด้วยราคามันต้องบอกว่ามันมันแพงไปจริงๆครับผมมองว่าไม่น่าจะขาดครับ Samsunspor ทีมเยือนเองก็ พวกเขาก็เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันครับมันเยือนแล้วก็มันต้องเล่นนะครับคือพวกเขาต้องอดทนครับต้องเล่นเกมรับต้องมีวินัยสูงจริงๆครับถึงจะเอาอยู่ครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้ว ขอให้มันยิงกันไม่ขาดครับผมมองว่าไม่ไม่น่าจะขาดครับเพราะกาลาตาซารายเองช่วงหลังก็มีอาการปืนฝืดอยู่เหมือนกันนะพอได้ลูกหนึ่งปุ๊บลูกสองมักจะไม่มาครับช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนเหมือนปืนฝืดเหมือนหรือว่าคู่แข่งเขาจับทางได้ประมาณนั้นนะครับสำหรับคู่นี้ผมให้กันไม่ขาดครับชนะกันไม่เกินหนึ่งเมตรครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับขออยู่บอลรองครับมั่นใจว่า Samsunspor ก็มีทีเด็ดพอที่จะบุกมาสร้างความลำบากใจให้กับกาลาตาซารายเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้รองลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่สองของวันนี้ครับเราไปที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสเป็นการเจอกันระหว่าง Brest พบกับ Monaco ครับตีหนึ่งตรงตามเวลาบ้านเรา Brest เจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปชนะสตาร์บุกสองประตูต่อหนึ่งครับในส่วนของ Monaco ทีมเยือนครับนัดล่าสุดผลงานยอดเยี่ยมเปิดบ้านเฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้เจ้าบ้าน Brest ครับ อันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนสิบสี่นัดที่ผ่านมาสิบหกคะแนนส่วนของ Monaco อันดับเจ็ดสิบสี่นัดที่ผ่านมาของพวกเขายี่สิบสามคะแนนครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็น Brest ครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะ Monaco ไปได้สองประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็น Monaco ทีมเยือนครับต่อที่ราคาปอปาตากลมๆราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับ Brest ก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับผลงาน ก็ต้องบอกว่าดีเป็นบางนัดแล้วก็ไม่ดีเป็นบางนัดครับบทจะดีก็ผลงานดีครับบทจะแย่ก็โดนถล่มครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับช่วงหลังของ Brest ครับแต่สองนัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้พอสมควรครับชนะคู่แข่งได้ครับเล่นในบ้านก็ชนะได้เล่นเป็นทีมเยือนก็ชนะได้ครับก็ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นครับพวกเขาครับเคยมีครับในฤดูกาลก่อนนู่นครับที่เคยไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับแต่ก็ เป็นแค่ฤดูกาลเดียวครับแต่หลังจากนั้นก็ drop ลงมาครับก็พวกเขาก็เป็นทีมประมาณนี้อยู่แล้วครับกลางๆตารางคะแนนนะครับก็อยากมีลุ้นมีเอี่ยวครับในฟุตบอลยุโรปบางรายการเหมือนกันนะครับสำหรับ Brest ครับ ส่วน Monaco ครับก็ต้องบอกว่าถึงแม้จะดูอยู่ในอันดับเจ็ดอันดับที่ไม่ไม่ค่อยสูงครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็ตามหลังอยู่โซนข้างบนก็แค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองครับโดยเฉพาะในโซนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ถามว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือการลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับแต่ถ้าด้วยฟอร์มแบบนี้ผมมองว่าอาจจะยังนะครับสำหรับ Monaco ครับถึงแม้นัดล่าสุดครับจะฟอร์มดีครับเล่นในบ้านเฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับแต่นัดอื่นๆเนี่ย ผมเห็นเลยว่าความนิ่งของพวกเขามัน มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับถ้าเจอกับทีมใหญ่อย่างปารีสเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยมันมีเป้าหมายมันเล่นมันช่วยกันเล่นมันดูดีครับแต่ถ้าบางนัดเนี่ยเจอกับทีมที่อ่อนกว่าเจอกับทีมที่ต่ำกว่าพวกเขาก็ เหมือนยังไงอะถ้าเจออ่อนก็อ่อนตามครับถ้าเจอแข็งก็แข็งตามครับสำหรับฟอร์มของ Monaco มันจะเป็นซะแบบนี้ครับทำให้คะแนนของพวกเขาครับไม่ค่อยไปไหนครับเหมือนเล่นตามฟอร์มคู่แข่งครับสำหรับ Monaco เนี่ย สำหรับคู่นี้ผมมองเลยครับบอลคู่นี้เจอกันเนี่ยสูสีดูดีครับ Brest เจ้าบ้านเองก็มีของครับแต่ถ้า Monaco นี่ผีเข้าก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะครับ Monaco ก็พร้อมจะถล่มเหมือนกันครับแต่ผมมองว่ายากครับ Monaco แบบนี้ครับนัดที่ผ่านมาอาจจะชนะปารีสได้ครับแต่นัดนี้ครับเผลอๆอาจจะฟอร์มหลุดก็ได้ครับ Monaco มันมีแบบนี้ให้เห็นเป็นประจำครับอีกนัดเล่นดีครับอีกนัดหนึ่งนึกว่าจะดีต่อเนื่องครับกลับกลายเป็นว่ายิ่งแย่กว่าเดิมครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่าง Brest ครับที่ชนะมาสองนัดติดผมมองว่าโมเมนตัมและขวัญกำลังใจของพวกเขาครับน่าจะกลับมาแล้วครับส่วน Monaco ครับ นัดก่อนมันเล่นเป็นเจ้าบ้านครับแต่นัดนี้เป็นทีมเยือนก็ยังมองว่าเป็นจุดอ่อนของพวกเขาเหมือนกันครับยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับนักเตะของ Monaco ครับยังลุ่มลุ่มดอนดอนครับเช้าชามเย็นชามครับลูกผีลูกคนครับผมมองว่าคู่นี้ครับเจ้าบ้าน พวกเขาเอาไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับคือพวกเขาก็ไม่ได้กลัว Monaco อะไรก็เล่นตามแบบตามแผนของพวกเขาคือปล่อยมานะครับ Monaco อยากบุกก็บุกมาเลยครับพวกเขาขอสวนตุงเดียวครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่า Monaco ไม่นิ่งพอครับที่จะบุกมาเก็บสามคะแนนจากบ้าน Brest ได้เต็มที่ผมให้นะคู่นี้ให้เสมอครับให้ Monaco เสมอครับคู่นี้ผมขออยู่บอลรองอย่าง Brest เจ้าบ้านครับมองว่าพวกเขา เจ๋งพอครับสำหรับคู่นี้ รอง Brest ครับที่ราคาปอปาครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับเราไปที่บุนเดสลีกาของเยอรมันครับเป็นการเจอกันระหว่าง Mainz05 พบกับ BorussiaMGladbach ตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ สำหรับเจ้าบ้านอย่าง Mainz05 นัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับฝ่ายบวกถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับในส่วนของมึนเช่นกันบัตรนัดล่าสุดเสมอกับอาเบไรซิกไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ เจ้าบ้านวันนี้ครับ Mainz05 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับบ๊วยครับอันดับสิบแปดของตารางคะแนนสิบสองนัดที่ผ่านมาเพิ่งจะมีหกคะแนนเท่านั้นเองครับส่วน BorussiaMGladbach ทีมอันดับสิบสอง สิบสองนัดที่ผ่านมามีสิบสามคะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับโบรุสเซียมึนเช่นกันบาทครับที่แพ้คาบ้านให้กับไมล์ไปหนึ่งประตูต่อสามครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับในส่วนของวันนี้ราคาเปิดมาเป็น Mainz05 เจ้าบ้านต่อปอปาราคาสูงต่ำสองลูกครึ่งความสามครับ ไมล์ครับฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควรครับหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาไม่ธรรมดาครับมีลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปด้วยครับแต่ไม่รู้ครับว่าไปเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาครับ สำหรับไมล์ครับสามนัดล่าสุดในลีกของพวกเขาเนี่ยแพ้ไปสองเสมอหนึ่งครับมันแตกต่างกันสิ้นเชิงกับโบรุสเซียมุนเช่นกันบัตที่ต้องบอกว่าดีวันดีคืนขึ้นครับสามนัดล่าสุดในฟุตบอลลีกของมุนเช่นกันบัตเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยครับผลงานต้องบอกว่าสวนทางกันจริงๆครับไมล์ครับต้นฤดูกาลก็ว่าแย่ครับตอนนี้เข้ากลางๆฤดูกาลก็แย่ครับส่วนมุนเช่นกันบัตเนี่ยต้นฤดูกาลเห็นเลยว่าแย่เหมือนกันครับแต่พวกเขาก็ประคับประคองตัวเองจน เจอฟอร์มที่ดีของพวกเขาแล้วก็ดีขึ้นครับทำให้พวกเขาครับต้องบอกว่า ยาวนานแล้วครับไม่แพ้ใครครับสำหรับโบรุสเซียมุนเช่นกันบัตครับ สำหรับคู่นี้เอาตามฟอร์มบอกเลยครับฟอร์มมันสวนทางกันแบบนี้แล้ววันนี้ Mainz05 ยังมากล้าต่อปอปาครับผมบอกว่าคิดอะไรมาต่อปอปาครับ กับด้วยฟอร์มแบบนี้ทรงบอลแบบนี้ครับจะเอาอะไรมาชนะมุนเช่นกันบัตที่ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเหนียวแน่นขึ้นเหลือเกินครับ สามนัดล่าสุดเนี่ยในบุนเดสลีกาครับของมุนเช่นกันบัต clean sheet ทั้งสามนัดครับไม่เสียประตูให้คู่แข่งทั้งสามนัดเลยครับแล้ววันนี้ครับด้วยไม้ครับด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้เกมรุกที่ดูไร้จินตนาการแบบนี้ครับจะเอาอะไรมายิงมุนเช่นกันบัตทีมเยือนครับสำหรับคู่นี้ผมมองเลยครับ ไปที่มุนเช่นกันบัตทีมเยือนจะมีแต้มกลับบ้านของตัวเองครับจะหนึ่งแต้มสามแต้มก็ว่ากันไปครับแต่ผมมองว่าวันนี้ไม้คิดอะไรมาต่อมาต่อแบบนี้ก็ลองมุนเช่นกันบัตสถานเดียวครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่ามุนเช่นกันบัตครับสบายสบายชิวๆครับมีแต้มกลับบ้านของตัวเองแน่นอนครับสำหรับคู่นี้รองมุนเช่นกันบัตที่ราคาปอปาครับ เรามาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับเรากลับไปที่ลีกเอิงกันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการเจอกันระหว่าง Lille พบกับโอลิมปิก Marseille คู่นี้ตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับ Lille นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเฉือนชนะเลออาฟได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในส่วนของ Marseille นัดล่าสุดทำได้แค่เสมอกับตูลูสไปสองประตูต่อสองครับ ตอนนี้อันดับในตารางคะแนนครับ Lille เจ้าบ้านอันดับสี่ครับสิบสี่นัดยี่สิบหกคะแนนส่วน Marseille อันดับสามครับสิบสี่นัดที่ผ่านมายี่สิบเก้าคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับ เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับกินกันไม่ลงครับราคาวันนี้เปิดมาเป็น Lille เจ้าบ้านครับต่อด้วยราคาปอปาตากลมๆครับราคาสูงต่ำของกำแพงคู่นี้อยู่ที่สองลูกครึ่งครับ Lille เจ้าบ้านครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดพวกเขายิงช่วงท้ายเกมได้ครับทำให้เก็บสามคะแนนอันสำคัญมาเหลือเกินครับนัดล่าสุดเนี่ย ดันไปเหลือสิบคนช่วงต้นครึ่งหลังด้วยครับก็ต้องบอกว่าเกือบเอาตัวไม่รอดครับแต่อย่างน้อยๆพวกเขาก็ยังมีทีเด็ดทีขาดครับจากลูกยิงช่วงท้ายเกมครับแต่ Marseille ทีมเยือนเนี่ยนัดล่าสุดควรจะสามคะแนนในมือครับแต่โดนอีกแล้วครับนาทีบาปของตูลูสครับนำ สองหนึ่ง ครับโดนนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วแต่พวกเขาก็ตีคืนได้ครึ่งหลังครับนำ สองหนึ่ง จวนจะหมดเวลาอยู่แล้วครับมาโดนนาทีบาปครับนาทีบาปทำงานเฉยเลยทำให้จากสามคะแนนเหลือแค่หนึ่งคะแนนก็ต้องบอกว่า น่าเสียดายจริงๆครับสำหรับ Marseille ครับท่านนัดที่ผ่านมาพวกเขา เก็บ สามคะแนนได้พวกเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงครับโอ้โห ทิ้งจ่าฝูงไปเฉยเลยครับสำหรับ Marseille นัดที่ผ่านมาครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในการลุ้นแชมป์และก็การลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้ากันโดยตรงเลยครับต้องบอกว่า ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ Lille เองก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะ ดุดันนะครับส่วน ไอ้ Marseille เองก็เป็นทีมที่ ดุดันเหมือนกันครับไม่ ไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ผมบอกเลยครับ เอาตามตรงก็ต้องบอกว่ารักพี่เสียนายน้องจริงๆครับสำหรับคู่นี้เป็นสองทีมที่เล่นเกมรุกได้ดุดันเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับโอ้โห Marseille ครับก็เป็นทีมที่ ยิงประตูเยอะที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้ครับรองลงมาก็เป็น Lille เนี่ยครับโอ้โหทั้งสองทีมครับเป็นสองทีมที่ยิงประตูเยอะข้าจะไปคิดอะไรกันมากครับสกอร์สูงสิครับเปิดมาแค่สองลูกครึ่งเนี่ย โอ้ไม่ต้องไปกลัวครับไอ้เกมรุกของทั้งสองทีมมันดุดันอยู่แล้วและไอ้เกมรับทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้ว่าจัดว่าเหนียวแน่นอะไรขนาดนั้นครับที่พาตัวเองมาอยู่อันดับสูงแบบนี้ได้อะ ด้วยเกมรุกที่มันดุดันครับทั้งคู่เลยครับผมมองว่าวันนี้ทั้งสองทีมช่วยกันยิงแน่นอนครับสองลูกครับ รอแค่เม็ดสามเม็ดกินเต็มครับถ้าคู่นี้เม็ดแรกครับมาภายในครึ่งแรกครับผมมองว่ายังไงก็ไหลครับสำหรับคู่นี้มั่นใจว่าสกอร์สูงทำงานไม่มีทางครับว่าคู่นี้จะจบศูนย์ศูนย์นะบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ครับ ไม่มีทางแน่นอนสำหรับคู่นี้ ขอไปที่ราคาสกอร์สูงครับสองลูกครึ่งมั่นใจครับซื้อใจไปที่เกมรุกของทั้งสองทีมว่าวันนี้จะช่วยกันยิงจะช่วยกันเล่นครับสำหรับคู่นี้สกอร์สูงทำงานแน่นอนครับสูงสองลูกครึ่งครับ เรียบร้อยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับสี่คู่ก็ต้องบอกว่า มันก็มีบอลให้ลุ้นกันตลอดครับอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรครับแต่ก็บอกเลยครับมันน่ารักน่าลุ้นครับ ก็เป็นว่าสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้ไปในทิศทางไหนกันบ้างครับคู่แรกกาลาตาซารายครับ Samsunspor คู่นี้ขออยู่บอลรองครับรอง Samsunspor ลูกควบลูกครึ่งครับคู่สอง Brest เจอกับ Monaco ครับคู่นี้รอง Brest ปอปาครับคู่ที่สาม Mainz05 เจอกับ BorussiaMGladbach คู่นี้รอง BorussiaMGladbach ปอปาครับ คู่สุดท้ายคู่ที่สี่ครับ Lille เจอกับ Marseille คู่นี้สกอร์สูงสองลูกครึ่งครับส่วนตัวสามดาวครับ Lille กับ Marseille นะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งครับบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่ครับยังไงก็ยิงครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าฟุตบอล ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ